7 สัญญาณเตือนโรคมะเร็งปอด โรคมะเร็งปอดเกิดขึ้นได้อย่างไร วันนี้พี่เจี๊ยบนำข้อมูลจากเว็บไซต์ของโรงพยาบาลพระราม 9 มาฝากนะคะ เกิดจากเซลล์เนื้อเยื่อบุผิวของปอดเจริญเติบโตผิดปกติอย่างรวดเร็ว จนไม่สามารถควบคุมได้ และเกิดเป็นก้อนเนื้อร้ายในที่สุด โดยก้อนเนื้อสามารถที่จะรุกรามและกระจายไปในอวัยวะอื่นๆได้ ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วไม่แสดงอาการในระยะแรกเริ่มนะคะ กว่าผู้ป่วยนั้นจะรู้ก็มักจะไปในระยะท้ายๆ หรือระยะของโรคที่รุนแรงแล้วนั่นเอง ส่วนสาเหตุยังไม่ชัดเจน และอาการที่จะปรากฏเห็นชัดเจนนั้น และเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงการเกิดโรคนั้นเมื่อมีการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งเกิดขึ้นนั้นคืออะไรก็คือ 1. มีภาวะไอเรื้อรัง โดยเทียบเปอร์เซ็นต์ก็คืออยู่ในเกณฑ์ 50-75% 2. ไอมีเสมหะปนเลือด ไอมีเลือดสดๆ ภาวะนี้อยู่ในเกณฑ์ 25-50% 3. เหนื่อยง่าย หายใจลำบาก เปอร์เซ็นต์ 25% นะคะ 4. เบื่ออาหาร น้ำหนักลดลงโดยหาสาเหตุไม่เจอ เข้าสู่สภาวะทุพโภชนาการได้นั่นเอง กินอะไรก็ไม่ได้ น้ำหนักลดลงผอม และในที่สุดก็คือผอมหนังหุ้มกระดูก ร่างกายไม่สามารถที่จะมีสารอาหารเข้ามาเพื่อฟื้นฟูร่างกายได้ 5. หายใจมีเสียงดังผิดปกติมากๆ 6. เจ็บหน้าอก ภาวะเจ็บหน้าอกนี้เทียบเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วประมาณ 20% และสุดท้ายก็คือเสียงแหบค่ะ ฉะนั้นอาการเหล่านี้ถ้าเราสังเกตตัวเองและพบว่ามีโรคหรือมีอาการเหล่านี้จากโรคอื่นๆ อาการเหล่านี้พบได้ในโรคอื่นๆเช่นกันนะคะ ไม่ใช่แต่จะเป็นโรคมะเร็งปอดเท่านั้น เพียงแต่ว่าหากเวลาที่เรามีอาการเหล่านี้แล้วนะ่ะ เราต้องสงสัยและก็รีบเข้าสู่กระบวนการรักษาปรึกษาแพทย์เฉพาะทาง ต้องเฉพาะทางนะคะ เพราะว่าการปรึกษาแพทย์เฉพาะทาง เขาจะนำพาเราเข้าสู่กระบวนการรักษาแบบชนิดที่เจาะลึกนะคะ ลงไปและการตรวจวินิจฉัยก็จะเข้มข้นแล้วก็จะชัดเจนมากขึ้น การที่เราพบแพทย์ทั่วไปจะไม่สามารถที่จะวัดผลในกระบวนการที่ตรวจพบได้นั่นเอง พี่เจี๊ยบจึงนำเรื่องของมะเร็งปอดมาฝาก แต่จริงๆแล้วเนี่ยภาวะของอาการที่พี่เจี๊ยบเอ่ยมา 7 ข้อเนี่ยส่วนใหญ่คนที่เป็นสักประมาณเดือนหนึ่งแล้วไม่หายเนี่ยพี่เจี๊ยบว่าก็น่าจะต้องกังวลแล้วนะคะ แล้วก็ตระหนักแต่สิ่งสำคัญที่สุดยังไงก็แล้วแต่เราต้องให้วินัยกับตัวเองในการพาตัวเองไปตรวจสุขภาพประจำปีอย่างน้อยปีละ1ครั้งนะคะ อย่าลืมกัน เพราะในการตรวจวินิจฉัย เบื้องต้นยังไงก็นำมาสู่ภาวะที่สามารถที่จะตรวจได้เร็ว รักษาเร็วก็หายได้ มะเร็งปอดเป็นโรคมะเร็งที่สามารถรักษาหายได้นะคะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราตรวจพบในระยะแรกเริ่มก็สามารถที่จะ เดินเข้าสู่กระบวนการรักษาได้อย่างต่อเนื่องและ หายได้ในที่สุดนั่นเองค่ะ ท้ายคลิปพี่จะมีสารอาหารอยู่ด้วยกัน 2 ชนิดในการดูแลผู้ป่วยในกลุ่มของมะเร็ง ก็จะมี 2 ชนิดก็คืออูมิและก็มิน อูมิก็จะทำหน้าที่ในการฟื้นฟูเพิ่มภูมิต้านทาน เพิ่มเม็ดเลือดขาวลดภาวะการอักเสบ มีงานวิจัยที่มีผลดีก็คือฟูคอยแดนที่อยู่ในอูมินั้นมีผลดีต่อปอดของเรา ส่วนมินนั้นก็จะเป็นสารอาหารที่อุดมไปด้วยวิตามินและก็แร่ธาตุ ฉะนั้นป้องกันภาวะของทุพโภชนาการให้กับผู้ป่วยที่กินไม่ได้ ไม่อยากอาหารอ่อนเพลีย สามารถที่จะปกป้องผู้ป่วยในกลุ่มนี้ได้ฉะนั้นสนใจในการรับประทานสารอาหารทั้ง 2 ชนิดนี้ก็ติดต่อมาตามเบอร์โทรศัพท์และ Line ID ที่พี่เจี๊ยบขึ้นให้ไว้นี้นะคะ และถ้าท่านใดยังมีคำถาม ก็ฝากคำถามมาใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ พี่เจี๊ยบจะเข้ามาตอบทุกคำถามค่ะ วันนี้สวัสดีนะคะ
ถ้าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อได้รับข่าวสารก่อนใครนะคะ